ดูดวงชาวราศีเมถุน ผลวันที่ห้ามกรา นะครับผมข้างหน้าคือนรก นะครับผมข้างหน้าคือนรกครับเดินตรงไป สองร้อยลี้ เลี้ยวซ้ายแล้วเลี้ยวขวา ครับข้างล่างนั่นนะเดินตรงไปเลย ครับผมศัตรูหมู่มารของท่านจะพินาศ ครับผมด้วยบุญกุศลวาสนาข้างหน้าคือนรกก็คือว่าเขาทำ นะคนอื่นได้อีกนิดเดียวจะถึงนรกแล้ว นะผมเพราะฉะนั้นสิ่งสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในโชคชะตาการยื้อแย่งแข่งแย่งชิงดีอำนาจบุญบารมีวาสนาท่านควรที่ต้องสู้อย่างเต็มกำลัง อย่ามาท้อถอยอย่ามานั่งร้องไห้กระจองงอแงนะผมผมไม่ไหวแล้วอาจารย์หนูไม่ไหวแล้ว ครับสู้ต่อครับ ไม่มีสิทธิ์เลิกอยู่แล้วครับผมการสู้การฮึกเหิมเกิดขึ้นในตำแหน่งดวงชะตาของคุณท่านจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินแปลว่าอะไรศัตรูของท่านใกล้ถึงนรกแล้ว นะผมมันคนคิดร้ายอ่ะมันคนไม่ดีอ่ะมันใส่ร้ายป้ายสีเรา นะผมมันกลั่นแกล้งมันส่งมอบเรื่องราวต่างๆยัดเยียดสิ่งอัปมงคลให้เรา เราสาปแช่งเผาพริกเผาเกลือก็ได้เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้บังเกิดขึ้นกับตัวท่านท่านเป็นดวงชะตาต้องฮึกเหิมพอฮึกเหิมดวงชะตาของท่านจะตกตำแหน่ง อัศวินขี่ม้าส่งมอบเหรียญทอง แปลว่าดวงชะตาของท่านจะเปิดรับทรัพย์โดยโชคสุขสมสมหวังดังใจหมายเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ อีกนิดเดียว ครับผมก็เข้ามาสิครับ กลัวปะล่ะ ครับผมถ้าท่านกลัวท่านก็แพ้ ครับผมคนเรามันก็เป็นอย่างนี้โลกนี้มันโหดร้าย ถ้าโหดร้ายท่านจะทำไงก็เข้ามาสิครับผมกลัวคุณแล้วปะล่ะ ครับผมเข้ามาสิคนเรานะกลัวอะไรที่สุดไหมกลัวคนสู้ตาย ก็ไม่กลัวนะครับผมอาจารย์เคยเจอนะเคยคุยกันแบบอ่านักเลงคุยกับนักเลงคุยกับพี่พี่คุมวิน นะครับอ๋อพี่ไม่กลัว ครับตอนรุ่นยุคเก้าสิบพี่ไม่กลัว ไม่กลัว เพราะว่าใจเขาเลยใจเขาสู้ตายขนาด เจ้าพ่อยังกลัวเขาเลย เพราะว่าใจเขาสู้ตายตายเป็นตายเอาง่ายๆประมาณนี้ นะครับนั่นคือยุคเก้าสิบนะยุคแปดสิบยุคเก้าสิบประมาณนั้น เราก็สู้ตายแล้วบอกบอกแล้วไงคนเรานี่มัน ครับขึ้นอยู่กับใจล้วนๆนะครับผมการประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมาย จัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา ครับดวงท่านต้องฮึกเหิม กลัวปะล่ะครับผมก็คือสร้างคุณงามความดีคุณจงอยู่ในศีลธรรมศีลห้ากรรมบถสิบพรหมวิหารสี่ สู้ตายนะครับสู้ด้วยคุณงามความดีนี่แหละชนะทุกอย่าง นะครับผมโชคชะตาบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาปัญหาต่างๆมีเอาไว้เพื่อแก้ ครับผมไม่มีใครนะ จะรวยร้อยล้านแสนล้านหมื่นล้านจักรวาล แสนล้านจักรวาลมันก็มีเรื่องให้แก้อยู่ดี มันยังต้องไปหาหมออยู่เลย ไอ้เฮียคนนี้ต้องต้องไปหาหมอมีเงินตั้งหมื่นล้านต้องไปหาหมอ มันก็ตายเหมือนกันหมดทุกคน เพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีเรื่องให้แก้กันทุกคนไงเพราะฉะนั้นท่านจะกลัวอะไรอ่ะครับผมหมอซันเน้นพลังบวกให้ท่านฮึกเหิมนะบอกไว้ก่อนนะเพราะว่าดวงแต่ละคนไม่เหมือนกันแต่ดวงตำแหน่งดวงท่านตกตำแหน่งที่ดีไง ตำแหน่งที่ดีก็ฮึกเหิมในอำนาจบุญบารมีวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาเด็กน้อยส่งมอบด้วยถ้วยทองเพราะฉะนั้นอย่าดูถูกดูเด็กรุ่นใหม่เด็ดขาด เด็กน้อยส่งมอบด้วยถ้วยทอง นะครับผมแต่เด็กน้อยก็ต้องนะรู้จักกาลเทศะด้วยนะ นะผู้หลักผู้ใหญ่บิดาคุณังมารดาคุณังอาจาริยาคุณังศิลสาวันทามิ คำสั่งสอนมีอยู่แล้ว คนไหนไม่กตัญญูไม่มี ครูบาอาจารย์ไม่เจริญทุกคน นะครับผม อัศวินขี่ม้าส่งมอบถ้วยทอง นะครับผมท่านจะได้รับโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆข่าววิวาห์ข่าวมงคลข่าวตั้งมั่น จัดหนักจัดเต็มดวงชะตานี้จะเปิดครับ แล้วผมท่านใดจะดูดวงกับหมอซันทักไลน์มาซันนี่สี่สองแปดเก้าหรือสแกนโค้ดตรงนี้ขึ้นมานะครับ นับหนึ่งคำถามสองร้อยบาทเท่านั้นส่งคลิปให้ นะครับหนึ่งคำถามสองร้อยบาทเท่านั้นเป็นคลิปส่วนตัวท่านดูคนเดียว นะครับผมถ้าท่านไม่มีคำถามท่านก็บอกการงานอาจารย์ งานหนึ่งคำถามแล้วไงงานหนึ่งคำถามภายในเดือนนี้อาจารย์เดือนนี้งานเป็นยังไง หนึ่งคำถามแล้วง่ายไหม ครับผมเงิน เป็นหนึ่งคำถามเอาความรักเอาง่ายเดี๋ยวง่ายไหมครับครับบางคนไม่มีคำถามไม่รู้คิดไม่ออกครับผมอาจารย์ก็บอกงานก็หนึ่งคำถาม เงินก็หนึ่งโชคลาภ หนึ่งคำถามครับผมขอให้ท่านแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีท้ายคลิปรับฟังดวงชะตาจะเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นครับถูกใจคลิปนี้กด Super Thanks Super Sticker ให้ติปให้ค่าครูหมอซันได้ทุกอย่างมีครูนะครับค่าครูนำไปทำบุญ นะครับผมโชคชะตาบุญกุศลวาสนานะครับขอให้ท่านแช่มชื่นนะครับผมท้ายคลิปรับฟังดวงชะตาต่อกันยาวๆครับ สวัสดีครับ
ดวงชะตาชาวราศีกันประจำเดือนนี้ เดือนนี้สำหรับชาวราศีกัน เปรียบเสมือนการเดินทางผ่านสองด้านของเหรียญที่ซ้อนทับกันอย่างน่าสนใจ ข้างหนึ่งเป็นโอกาสที่รอให้คุณคว้า อีกข้างหนึ่งเป็นความท้าทายที่ต้องการให้คุณแสดงฝีมือ บรรยากาศโดยรวมของเดือนนี้จะมีความเข้มข้นในแง่ของการตัดสินใจ และการเคลื่อนไหวที่ต้องใช้ความรอบคอบมากขึ้นกว่าเดิม ด้านการงาน บททดสอบแห่งความสามารถ การงานในช่วงนี้จะเป็นเวทีให้คุณได้พิสูจน์ตัวเองอย่างเต็มที่ หากคุณเป็นพนักงานประจำ คุณอาจพบว่างานที่ได้รับมอบหมายมีความซับซ้อนมากขึ้น หรือมีรายละเอียดที่ต้องดูแลมากกว่าปกติ ยกตัวอย่างเช่น คุณอาจได้รับมอบหมายให้จัดทำรายงานสรุปผลประจำปี ซึ่งต้องรวบรวมข้อมูลจากหลายแผนก ประสานงานกับผู้คนหลายมาก และนำเสนอในรูปแบบที่ชัดเจน เข้าใจง่าย งานลักษณะนี้อาจทำให้คุณรู้สึกกดดันในช่วงแรก แต่จงมั่นใจว่าคุณมีความสามารถที่จะทำสำเร็จได้อย่างงดงาม ที่น่าสนใจคือ ความพิถีพิถันและการจัดระเบียบที่เป็นจุดแข็งของชาวราศีกัน จะกลายเป็นอาวุธลับของคุณในเดือนนี้ ขณะที่คนอื่นๆอาจมองว่างานหนักเกินไป คุณกลับสามารถแบ่งแยกทุกอย่างออกเป็นขั้นตอนเล็กๆ จัดการทีละส่วน และสร้างผลงานที่มีคุณภาพสูงออกมาได้ การที่คุณสามารถเห็นรายละเอียดเล็กน้อยที่คนอื่นมองข้าม จะทำให้ผลงานของคุณโดดเด่นกว่าผู้อื่นอย่างชัดเจน สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจส่วนตัว เดือนนี้เป็นช่วงที่ต้องระวังเรื่องการแข่งขันที่รุนแรงขึ้น คุณอาจพบว่ามีคู่แข่งรายใหม่เข้ามาในตลาด หรือลูกค้าเริ่มเปรียบเทียบราคาและบริการมากขึ้น แทนที่จะตื่นตระหนกหรือลดราคาแข่งกันจนเสียหาย จงใช้เวลานี้ทบทวนจุดแข็งที่แท้จริงของคุณ เน้นย้ำคุณภาพและความน่าเชื่อถือที่คุณสร้างมา ยกตัวอย่าง หากคุณเปิดร้านขายของออนไลน์ นี่คือช่วงเวลาที่ดีในการปรับปรุงบริการหลังการขาย เพิ่มความรวดเร็วในการตอบคำถามลูกค้า หรือสร้างคอนเทนต์ที่แสดงความเชี่ยวชาญในสินค้าของคุณ อย่างไรก็ตาม มีสิ่งหนึ่งที่คุณต้องระวัง นั่นคือความเครียดจากการทำงานหนักเกินไป ชาวราศีกันมักมีแนวโน้มที่จะกดดันตัวเองให้ทำงานสมบูรณ์แบบ แต่ในเดือนนี้คุณต้องเรียนรู้ที่จะปล่อยวางบ้าง ยอมรับว่าบางครั้ง ดีพอก็เพียงพอแล้ว การพยายามทำทุกอย่างให้ร้อยเปอร์เซ็นต์อาจทำให้คุณหมดไฟและส่งผลเสียต่อสุขภาพ ด้านการเงิน การเรียนรู้ศิลปะแห่งการบริหารจัดการและการวางแผน รายได้โดยรวมอยู่ในเกณฑ์ที่มีเสถียรภาพ แต่คุณอาจพบว่ามีค่าใช้จ่ายที่ไม่ได้คาดการไว้เกิดขึ้น เช่น รถยนต์เสีย เครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านชำรุด หรือมีงานเลี้ยงสังสรรค์ปลายปีที่ต้องเข้าร่วมหลายงาน ค่าใช้จ่ายเหล่านี้ไม่ได้มากมายมหาศาลจนทำให้คุณล้มละลาย แต่ก็เพียงพอที่จะทำให้แผนการเงินที่วางไว้ต้องปรับเปลี่ยน สิ่งสำคัญคือ อย่าปล่อยให้สถานการณ์เหล่านี้ทำให้คุณตัดสินใจแบบหุนหันพลันเพล บางคนอาจคิดว่าควรไปกู้เงินด่วนเพื่อแก้ปัญหาเฉพาะหน้า หรือเบิกเงินออมฉุกเฉินออกมาใช้จ่าย แต่จงหยุดและคิดให้รอบคอบก่อน ลองมองหาทางเลือกอื่นๆ เช่น การเลื่อนการซื้อสินค้าบางอย่างที่ไม่จำเป็นเร่งด่วนออกไปก่อน การหาช่องทางรายได้เสริมในช่วงสั้นๆ หรือการต่อรองกับร้านซ่อมให้ผ่อนชำระได้ ข้อดีของชาวราศีกันคือความเก่งในการคำนวณและวางแผน คุณสามารถนั่งลงมาจดบันทึกรายรับรายจ่ายอย่างละเอียด หาจุดที่สามารถประหยัดได้ และสร้างแผนการเงินใหม่ที่เหมาะสมกับสถานการณ์ ยกตัวอย่าง หากค่าใช้จ่ายพุ่งขึ้น ห้าพัน บาทในเดือนนี้ แทนที่จะตื่นตระหนก คุณอาจพบว่าสามารถลดค่าใช้จ่ายด้านอาหารนอกบ้านลง สองพัน บาท เลื่อนการซื้อเสื้อผ้าใหม่ออกไป ประหยัดได้อีก หนึ่งพันห้าร้อย บาท และหาโครงการฟรีแลนซ์เล็กๆ ที่ทำได้ในเวลาว่างเพิ่มรายได้อีก สองพัน บาท นอกจากนี้ เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่เหมาะกับการทบทวนพอร์ตการลงทุนของคุณ หากคุณมีเงินออมหรือลงทุนอยู่ ลองตรวจสอบว่าผลตอบแทนเป็นไปตามเป้าหมายหรือไม่ อาจมีบางกองทุนหรือหุ้นที่ไม่ได้เคลื่อนไหวตามที่คาดหวัง และอาจถึงเวลาที่ต้องปรับพอร์ตใหม่ อย่างไรก็ตาม หากคุณยังไม่มีประสบการณ์ลงทุนมากนัก อย่าตัดสินใจใหญ่โตเพียงลำพัง ควรปรึกษาผู้เชี่ยวชาญด้านการเงินก่อนทำการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ สิ่งที่ควรหลีกเลี่ยงในเดือนนี้คือ การใช้จ่ายแบบหลงไหลในสิ่งที่ไม่จำเป็น โปรโมชั่นปลายปีและการลดราคาต่างๆ อาจทำให้คุณอยากซื้อของมากมาย แต่จงถามตัวเองทุกครั้งก่อนจ่ายเงินว่า ฉันต้องการจริง ๆ หรือเปล่า หรือแค่อยากได้เพราะราคาถูก การแยกแยะระหว่างต้องการกับอยากได้ จะช่วยให้คุณประหยัดเงินได้มากเลย ความรักสำหรับคนโสด ชาวราศีกันที่ยังโสด จะพบว่าเดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่น่าสนใจสำหรับเรื่องความรัก แต่ไม่ได้เป็นไปในลักษณะที่คุณคาดหวังไว้ โอกาสในการพบเจอคนที่น่าสนใจมีอยู่จริง แต่อาจไม่ใช่จากที่ที่คุณมองหา หรือไม่เป็นไปตามสเปคที่คุณตั้งไว้ในใจ ความท้าทายสำหรับคุณคือการเปิดใจให้กว้างขึ้น และยอมรับว่าความรักที่แท้จริง อาจมาในรูปแบบที่แตกต่างจากจินตนาการ ยกตัวอย่างเช่น คุณอาจได้รู้จักกับคนที่ทำงานในสายงานที่ไม่เกี่ยวข้องกับคุณเลย อาชีพที่ดูไม่สอดคล้องกับภาพลักษณ์ที่คุณต้องการ หรือมีไลฟ์สไตล์ที่แตกต่างจากคุณมาก ในช่วงแรก คุณอาจไม่ได้ให้ความสนใจมากนัก แต่ถ้าคุณเปิดใจและใช้เวลาทำความรู้จักกันลึกซึ้งขึ้นไป คุณอาจค้นพบว่าคนคนนี้มีคุณค่าภายในที่น่าสนใจกว่าที่คิด ความจริงใจ ความมีน้ำใจ และการเข้าใจซึ่งกันและกันอาจสำคัญกว่าการมีอาชีพดีๆ หรือความสำเร็จทางสังคม อย่างไรก็ตาม ความระมัดระวังที่เป็นเอกลักษณ์ของชาวราศีกันก็ยังมีประโยชน์ในเรื่องนี้ การเปิดใจไม่ได้หมายความว่าคุณต้องตกหลุมรักใครง่ายๆ โดยไม่ได้ใช้สติ ควรใช้เวลาทำความรู้จักกันอย่างจริงจังก่อนตัดสินใจเอาจริงเอาจัง สังเกตพฤติกรรม ดูว่าคำพูดกับการกระทำสอดคล้องกันหรือไม่ และอย่าเพิ่งรีบสรุปอะไรเร็วเกินไป การนัดพบในช่วงนี้อาจเกิดขึ้นในสถานที่หรือสถานการณ์ที่ไม่ได้วางแผนไว้ เช่น งานเลี้ยงของเพื่อนที่คุณเกือบจะไม่ไปเพราะเหนื่อย การพบกันโดยบังเอิญที่ร้านกาแฟที่คุณไปประจำ หรือการร่วมกิจกรรมอาสาสมัครที่เพื่อนชวนไป จงเปิดใจรับสถานการณ์เหล่านี้ และอย่าปฏิเสธโอกาสที่เข้ามาเพียงเพราะมันไม่ได้เป็นไปตามแผนที่คุณวางไว้ สิ่งที่ควรหลีกเลี่ยงคือการวิพากษ์วิจารณ์หรือจับผิดคนอื่นมากเกินไป ชาวราศีกันมักมี standard สูง ซึ่งเป็นเรื่องดีในหลายด้าน แต่ในเรื่องความรัก การคาดหวังให้อีกฝ่ายสมบูรณ์แบบในทุกเรื่อง จะทำให้คุณพลาดคนดีๆไป จงจำไว้ว่าทุกคนมีข้อบกพร่อง และความสัมพันธ์ที่ดีไม่ได้สร้างจากความสมบูรณ์แบบ แต่สร้างจากการยอมรับและเติมเต็มกัน สำหรับคนมีคู่สำหรับชาวราศีกันที่มีคู่แล้ว เดือนนี้จะเป็นช่วงทดสอบความเข้าใจและการสื่อสารระหว่างกัน คุณและคู่ของคุณอาจมีความเห็นไม่ตรงกันในบางเรื่อง โดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวกับการวางแผนอนาคต หรือการใช้จ่ายเงิน ความแตกต่างในมุมมองเหล่านี้ไม่ได้หมายความว่าความสัมพันธ์มีปัญหา แต่เป็นโอกาสให้คุณทั้งคู่ได้เรียนรู้ที่จะประนีประนอม และหาจุดกึ่งกลางร่วมกัน ปัญหาที่อาจเกิดขึ้นคือ คุณอาจมีแนวโน้มที่จะชี้แนะ หรือจับผิดคู่ของคุณในเรื่องเล็ก ๆ น้อยๆ โดยไม่ตั้งใจ ยกตัวอย่าง คุณอาจรู้สึกรำคาญที่คู่ของคุณวางของไม่เป็นระเบียบ ลืมทำบางสิ่งที่สัญญาไว้ หรือไม่ได้วางแผนอะไรให้รอบคอบเหมือนคุณ แม้ว่าคุณจะมีเจตนาดีอยากช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้น แต่การพูดจับผิดบ่อยๆ อาจทำให้คู่ของคุณรู้สึกว่าไม่เคยทำอะไรดีพอ และสร้างระยะห่างระหว่างกัน สิ่งที่คุณควรทำคือ เรียนรู้ที่จะแสดงความชื่นชมและให้กำลังใจมากขึ้น ลองสังเกตสิ่งดีๆ ที่คู่ของคุณทำและบอกให้รู้ว่าคุณเห็นคุณค่าในสิ่งนั้น การให้กำลังใจและสร้างบรรยากาศเชิงบวก จะทำให้ความสัมพันธ์แน่นแฟ้นขึ้น และทำให้คู่ของคุณรู้สึกอยากปรับปรุงตัวเองเพื่อคุณมากกว่าการถูกบ่น นอกจากนี้ เดือนนี้เป็นเวลาที่ดีในการทำกิจกรรมร่วมกันที่แตกต่างจากปกติ ไม่จำเป็นต้องเป็นอะไรที่ใหญ่โตหรือใช้เงินมาก อาจจะเป็นเพียงการทำอาหารมื้อพิเศษด้วยกันที่บ้าน ไปเดินเล่นในสวนปังป่าที่ไม่เคยไปมาก่อน หรือลองเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ร่วมกัน กิจกรรมเหล่านี้จะช่วยเติมความสดใสให้กับความสัมพันธ์ และสร้างความทรงจำดีๆ ร่วมกัน หากมีปัญหาใหญ่เกิดขึ้น อย่าเก็บกดหรือทำเป็นไม่มีอะไร จงหาเวลาคุยกันอย่างจริงจังแต่สงบ แสดงความรู้สึกของคุณออกมาอย่างตรงไปตรงมาแต่นุ่มนวล และเปิดใจรับฟังมุมมองของอีกฝ่ายด้วย การสื่อสารที่ดีจะช่วยแก้ปัญหาได้ดีกว่าการเก็บกดจนระเบิด สรุป เดือนนี้สำหรับชาวราศีกันเป็นช่วงเวลาดวงชะตาชาวราศีกัน ประจำเดือนนี้ เดือนนี้สำหรับชาวราศีกัน เปรียบเสมือนการเดินทางผ่านสองด้านของเหรียญที่ซ้อนทับกันอย่างน่าสนใจ ข้างหนึ่งเป็นโอกาสที่รอให้คุณคว้า อีกข้างหนึ่งเป็นความท้าทายที่ต้องการให้คุณแสดงฝีมือ บรรยากาศโดยรวมของเดือนนี้จะมีความเข้มข้นในแง่ของการตัดสินใจ และการเคลื่อนไหวที่ต้องใช้ความรอบคอบมากขึ้นกว่าเดิม ด้านการงาน บททดสอบแห่งความสามารถ การงานในช่วงนี้จะเป็นเวทีให้คุณได้พิสูจน์ตัวเองอย่างเต็มที่ หากคุณเป็นพนักงานประจำ คุณอาจพบว่างานที่ได้รับมอบหมายมีความซับซ้อนมากขึ้น หรือมีรายละเอียดที่ต้องดูแลมากกว่าปกติ ยกตัวอย่างเช่น คุณอาจได้รับมอบหมายให้จัดทำรายงานสรุปผลประจำปี ซึ่งต้องรวบรวมข้อมูลจากหลายแผนก ประสานงานกับผู้คนหลายมาก และนำเสนอในรูปแบบที่ชัดเจน เข้าใจง่าย งานลักษณะนี้อาจทำให้คุณรู้สึกกดดันในช่วงแรก แต่จงมั่นใจว่าคุณมีความสามารถที่จะทำสำเร็จได้อย่างงดงาม ที่น่าสนใจคือ ความพิถีพิถันและการจัดระเบียบที่เป็นจุดแข็งของชาวราศีกัน จะกลายเป็นอาวุธลับของคุณในเดือนนี้ ขณะที่คนอื่นๆอาจมองว่างานหนักเกินไป คุณกลับสามารถแบ่งแยกทุกอย่างออกเป็นขั้นตอนเล็กๆ จัดการทีละส่วน และสร้างผลงานที่มีคุณภาพสูงออกมาได้ การที่คุณสามารถเห็นรายละเอียดเล็กน้อยที่คนอื่นมองข้าม จะทำให้ผลงานของคุณโดดเด่นกว่าผู้อื่นอย่างชัดเจน สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจส่วนตัว เดือนนี้เป็นช่วงที่ต้องระวังเรื่องการแข่งขันที่รุนแรงขึ้น คุณอาจพบว่ามีคู่แข่งรายใหม่เข้ามาในตลาด หรือลูกค้าเริ่มเปรียบเทียบราคาและบริการมากขึ้น แทนที่จะตื่นตระหนกหรือลดราคาแข่งกันจนเสียหาย จงใช้เวลานี้ทบทวนจุดแข็งที่แท้จริงของคุณ เน้นย้ำคุณภาพและความน่าเชื่อถือที่คุณสร้างมา ยกตัวอย่าง หากคุณเปิดร้านขายของออนไลน์ นี่คือช่วงเวลาที่ดีในการปรับปรุงบริการหลังการขาย เพิ่มความรวดเร็วในการตอบคำถามลูกค้า หรือสร้างคอนเทนต์ที่แสดงความเชี่ยวชาญในสินค้าของคุณ อย่างไรก็ตาม มีสิ่งหนึ่งที่คุณต้องระวัง นั่นคือความเครียดจากการทำงานหนักเกินไป ชาวราศีกันมักมีแนวโน้มที่จะกดดันตัวเองให้ทำงานสมบูรณ์